The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทางอินเทอร์เน็ตที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา ลูกมีเรื่องที่จะขอความเมตตาจากคุณครูไม่ใหญ่ ช่วยคลี่คลายความสงสัยให้ด้วยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวันที่1 มกราคมพุทธศักราช 2547 ลูกได้รับโทรศัพท์จากเมืองลาว ว่าลูกชายของพี่สาวเสียชีวิต โดยไม่รู้สาเหตุว่าตายอย่างไร และเวลาอะไร หลานชายคนนี้เน่ะ เป็นเด็กที่ดีมาก ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่เที่ยวกลางคืน เป็นหลานรักของคุณยาย และลูกรักเขามาก หลานชายคนนี้น่ะเพิ่งจะเรียนจบมหาวิทยาลัย แล้วก็สอบเข้าได้เป็นนายสรรพากร ซึ่งจะต้องไปประจำที่แขวงอัตตปือ ทางใต้สุดของเมืองลาว ในเดือนมกราคมของปีนี้ ในเย็นวันที่เกิดเหตุ เขาได้ทำอาหารเย็น แล้วก็จัดเตรียมสำรับให้พ่อแม่ทาน ซึ่งปกติแล้ว เขาไม่เคยทำมาก่อนเลย เสร็จแล้วเขาก็เข้านอน ต่อมาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง เพื่อนก็มาชวนไปทานข้าว ฉลองปีใหม่ แล้วก็จะถือโอกาสเลี้ยงส่งเขาที่จะจากไปทำงานไกล ตอนแรกเขาก็ไม่อยากไป แต่แม่ก็บอกว่าไปหน่อยเถอะลูก เขาก็เลยไป เพื่อน ที่มาชวนไปทานข้าว เล่าให้ฟังว่า เมื่อเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึง ก็ไม่ได้ลงจากมอเตอร์ไซค์ ได้แต่นั่งมองหน้าเพื่อนๆอยู่พักหนึ่ง แล้วก็บอกว่า จะไปแล้ว จะไปแล้ว
โอ้
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ ว่าเขาน่ะไปไหน
อา
จนกระทั่งประมาณ 5 ทุ่ม หลานสาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตาย ได้ไปเจอศพ
โอ้
นอนตายอยู่ใกล้มอเตอร์ไซค์ ซึ่งจอดที่ริมถนนสายท่าเดื่อเวียงจันทร์ ถนนสายนี้ เป็นทางแหว่ง ที่แม่น้ำโขงเซาะดินเข้ามาจนเป็นทางแหว่ง
อ๋อ
อยู่ตรงกันข้ามกับท่าน้ำยอดเสด็จจังหวัดหนองคาย
โอ้
ใครอยู่หนองคายมั้ง รู้จักไหมจ๊ะ ท่าแหว่ง ชะเอย อยู่หนองคายไม่รู้จัก ท่าแหว่ง ตรงจุดทางแหว่งนี้ มักมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆโดยเฉพาะ
อ๋อ
กับชายหนุ่มที่เป็นโสดเท่านั้น
อา เฮ้ย
ใครเป็นโสด รอดตัวไป ซึ่งมีอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าหลานชายคนนี้ หลายราย
โอ้
เช่น เด็กหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่ง เดินลงไปในน้ำ ขณะหลับ
เออเฮ้ย
หลับแล้วเดิน
เอ้ย
แล้วก็เสียชีวิตตรงจุดนั้น อีกรายลงไปเล่นน้ำในหน้าแล้ง ตรงหาดทราย จู่ๆก็จมน้ำหายไป3 วัน
เออ
ดำน้ำอึดมาก
เอ้ย
แล้วศพก็โผล่ขึ้นมาตรงจุดเดิม ทั้งที่บริเวณนั้นน้ำไหลเชี่ยวกรากมาก คือน้ำวืดวืดแต่นิ่ง ศพจะนิ่ง น้ำคือปกติแล้วมันจะต้องไหลตามน้ำไปใช่ไหมจ๊ะ คนลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่ง เชื่อว่า มีเทพเจ้าทางน้ำ ชื่อเจ้าแม่สองนาง เจ้าแม่สองนาง ที่หมายถึง งู หรือทางใต้เรียกว่าฮู ฮู ฮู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 เงา
กราบ
งูเห่า <laughs> งูหรือเงือกคู่หนึ่ง ที่ <laughs> ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาแม่น้ำโขง และที่ท่าแหว่งนี้มีเรื่องเล่ามาว่า มีตายายสองคน ตามทันไหม
ทานครับ
โดยปกติแล้ว ในเวลา มีลมพายุฟ้าฝนคะนอง จะไม่มีใครสามารถนำเรือข้ามฟาก มาฝั่งจังหวัดหนองคายได้ แต่ตายายสองคน สามารถที่จะนำเรือข้ามฟากมาฝั่งหนองคายได้ ด้วยการเรียกชื่อเจ้าแม่สองนาง เจ้าแม่สองนางเจ้าแม่สองนาง ก็จะมีงูสองตัว มาเทียบเรือ มาประกบข้างเรือ แล้วก็พาเรือข้ามฟากมาฝั่งหนองคายได้
โอ้
ท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนอง เห็นไหม น่าสนใจไหมล่ะ ตามทันหรือเปล่า
ทานครับ
คำถาม สั้นดี <laughs> เพราะว่าอยู่ไกลโอไฮโออยากรู้เร็ว คำถามหลานชายของลูกทำกรรมอะไรมาถึงได้อายุสั้น เสียชีวิตอย่างไรใกล้ที่เกิดเหตุ ก็เป็นร้านขายอาหาร ที่ผู้คนจอแจมาก ทำไม ไม่มีใครเห็น หรือได้ยินเสียงเลยคะ 2. หลังจากเสียชีวิตแล้ว วิญญาณเขาไปไหน และขณะนี้อยู่ที่ใด 3. หลังจากที่รู้ข่าวว่าเขาเสียชีวิต ลูกและญาติๆก็ได้ทำบุญสร้างองค์พระ จารึกชื่อของหลานชาย และร่วมสร้างบุญเสาเข็มอาคารภาวนาอุทิศไปให้เขา แล้วก็ทำบุญเศรษฐีถาวรให้เขาล่วงหน้า6 เดือน
โอ้สา
เขาจะได้รับหรือไม่ ถ้าไม่ได้รับ ลูกจะต้องทำบุญอะไรที่จะช่วยหลานชายได้ และทำไมลูกถึงผูกพันและเป็นห่วงเป็นใยกับครอบครัวพี่สาวคนนี้มาก 4ทำไม ถนนสายท่าเดื่อเวียงจันทร์ ตรงทางแหว่ง จึงต้องมีแต่ชายหนุ่มที่เป็นโสด ไปเสียชีวิตที่ตรงนั้นเป็นจำนวนมาก ถ้าไม่เสียชีวิตก็ถึงขนาดบาดเจ็บสาหัสมาก คนทั้งเมือง อยากทราบสาเหตุมานานแล้วค่ะ
เออ
<laughs> ลูกรู้ว่าคำถามสุดท้ายนี้เชอะเอยมาก แต่ก็ต้องขอความเมตตาจากคุณครูไม่ใหญ่คือ กระดูกของหลานชายค่ะ หลังจากเผาแล้ว ไม่รู้จะทำอย่างไร บางคนก็บอกว่าถ้าเอาไปใส่ไหแล้วไปถ่วงน้ำ ก็กลัวจะหนาว ถ้าจะใส่ไหลอยน้ำไป ก็กลัวจะไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นฐานค่ะ6อ้าวไหนว่าสุดท้ายอ่ะ บริเวณหาดทรายที่คนไปเล่นน้ำแล้ว จมลงไป3 วัน แล้วก็โผล่ขึ้นมาที่เดิมทั้งที่น้ำไหลเชี่ยวกรากนั้นเป็นเพราะสาเหตุใด7นี่ดูคำถามสุดท้ายเพิ่มมาอีก2 ข้อ เจ้าแม่สองนาง มีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริงเป็นใคร มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของชายหนุ่มโสดหรือไม่อย่างไรคะ และเกี่ยวข้องกับพญานาคในเมืองบาดาลหรือไม่คะ หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตะตื่นมาหาวหนึ่งทีแล้วก็ เอามาเล่าเป็นนิยายปรัมปรานะจ๊ะ เอาฟังกันเลยจ้า <laughs> ไม่ให้ตบมือเดี๋ยวไม่ง่วงเดี๋ยวไม่หายง่วง <laughs> หลานชายเสียชีวิตเพราะ มีผู้หญิงสวย แต่งตัวโบราณ เกล้าผม นุ่งผ้าสิ้น มีเครื่องประดับ มาเรียก เลยจอดมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รู้สึกง่วงง่วงง่วงสุดขีด เลยลงจากรถแล้วก็มานอนไกลๆนะมอเตอร์ไซค์ แปลกดีนะ มารู้สึกตัวอีกทีก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินตามผู้หญิงคนที่มาเรียกไป ไปที่ริมน้ำ แล้วก็เห็นเป็นช่อง แหวกน้ำลงไป ก็เดินตามลงไป ถึงใต้บาดาล เป็นโพรงใหญ่ ตรงนั้นเขาเรียกว่า เมือง นาค
ฮะ
เมืองพญานาค เข้าไปในวิมานของนางพญานาค นางพญานาค เพราะถ้าเรียกว่านางนาคเดี๋ยวก็จะไปเข้าใจนางนาคพระโขนง นางพญานาค ซึ่งแต่งตัวสวยมาก ส่วนคนที่ไปเรียกคือบริวารของนาง เหตุผลที่นำไป ที่มาเรียกแล้วนำไป เพื่อไปรับใช้นางพญานาค และไปเป็นสามีของตน คือของคนไปเรียกมา เพราะเคยเป็นอดีตสามีเก่าของตัว ตอนที่เป็นนาค เหตุที่อายุสั้นเพราะก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ได้เป็นพญานาคที่ใต้บาดาล หรือใต้แม่น้ำโขงนี้มาก่อน เมื่อหมดอายุจากพญานาคก็มาเป็นมนุษย์ชาตินี้ ตอนเป็นพญานาคก็มีนางนาคมารวิกาเยอะ คือมีภรรยาเยอะ ก่อนที่มาเกิดเป็นพญานาคก่อนนั้นก็ไปอีก ก็เป็นทหารมาก่อนฆ่าข้าศึกตายมาก ตายแล้วไม่ไปมหานรกเพราะบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา แต่มาเกิดเป็นนาค แล้วเมื่อมากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีกรรมปาณาติบาตจึงทำให้อายุสั้น กรรมปาณาติบาตที่เป็นทหารนั่นแหละ และกรรมเช่าชู้ตอนเป็นพญานาค คือ นอกจากมีนางนาคมารวิกาเยอะ ในวิมานของตัวแล้วเนี่ย ยังไปเอาบริวารของเจ้าแม่สองนางมาเป็นสนมอีกด้วย คือไปเอาบริวารเข้ามาเนี่ย ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ แต่ยังมีกรรมกาเม จึงยังต้องถูกมนต์สะกดของนาง นาคมารวิกา บังคับให้ไปเป็นสามีอยู่ในขณะนี้ ไปแต่กายละเอียดนะกายหยาบทิ้งไว้ตรงนั้น ให้ทำบุญไปให้อีกเรื่อยๆแล้วมนต์ที่ใช้บังคับก็จะเสื่อมลง แล้วก็จะได้ไปเกิด ตรงทางแหว่ง ถนนสายท่าเดื่อเวียงจันทร์ ตรงนี้เป็นเมืองผู้หญิง หรือที่เราคุ้นหูว่าเป็นเมืองแม่ไม้ คือบริเวณแถวนี้เนี่ยใต้น้ำโขง จะเป็นเมืองนาค ที่มีกลุ่มวิมาน ที่มีเจ้าแม่สองนาง หรือนางพญานาคสองสีพี่น้อง ปกครองอยู่ และมีบริวารเป็นผู้หญิง หรือนางนาคทั้งสิ้น ดังนั้น จึงต้องการหนุ่มโสด เอาไปไว้ ใช้บริการ แบ่งเป็นสองส่วน คือหนึ่งเป็นส่วนกลาง และก็สองเป็นส่วนตัว แล้วแต่วิบากกรรมเจ้าชู้ของแต่ละคน โดยเจ้าแม่สองนางเนี่ย จะเป็นผู้ตัดสินเมื่อมีการยื้อแย่งกัน ระหว่างนางนาคอื่นๆนางนาคบริวาร ถ้ายื้อแย่งกันเห็นหนุ่มคนนี้หรอเอา เจ้าแม่สองนางนี่จะเป็นผู้ตัดสิน ส่วนถ้าเป็นกรณีอดีตสามีเก่าอย่างรายนี้ก็จะไปขอเจ้าแม่สองนาง เอาไว้เป็นส่วนตัว แล้วก็ไปเป็นบริวารรับใช้เจ้าแม่สองนาง ตามทันไหมเนี่ย แล้วก็เป็นกฎเหล็กของเจ้าแม่สองนางว่า ให้เอาเฉพาะหนุ่มโสดเท่านั้น ส่วนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วห้ามเด็ดขาด เพราะนั้นใครมีแล้วปลอดภัย เหตุที่จมน้ำตาย3 วันแล้วศพโผล่ขึ้นมาที่เดิม ทั้งที่น้ำไหลเชี่ยวกราก ซึ่งน่าจะไหลตามน้ำไปนั้นน่ะ ก็เพราะหนุ่มโสดเหล่านั้น ล่างนะ ถูกนางนาค หนุ่มโสดเหล่านั้นถูกนางนาคฉุดเอากายละเอียดไปแล้ว แล้วก็เอาศพมาคืน โดยนางนาคกอดรัดศพเอาไว้ ด้วยกายของนาคและมนต์ของตัว กึ่งหยาบกึ่งละเอียด จึงไม่ไหลตามน้ำเชี่ยวไปเหมือนศพทั่วๆไป
โอ้
คือพอใช้มนต์แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกึ่งหยาบกึ่งละเอียด กระดูกหลานชายเมื่อเผาแล้ว หลานชายก็ไม่ได้ใช้ เพราะเผาไปแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเอาไปใช้
ครับ
อยากไหม
ไม่
คือเมื่อหลานเขาก็ไม่อยากใช้ใครก็ไม่อยากใช้ จะไปฝังหรือจะไปถ่วงน้ำหรือจะไปเผาให้สิ้นซากก็ไม่เป็นไรจ้า
ครับ
เพราะเขาไม่ใช้แล้ว
ครับ
ก่อนมาเป็นเจ้าแม่สองนางหรือนางพญานาคสองสีพี่น้องนั้น ได้เป็นราชธิดาของกษัตริย์ ที่ปกครองพื้นที่บริเวณนั้น ในสมัยเมื่อพันปีที่ผ่านมา
ครับ
ราชธิดาทั้งสองเป็นคนอาภัพคู่
ครับ
และประเพณีในสมัยนั้นชอบนับถือ บูชาพญานาค
ครับ
จิตก็จะผูกพันกับนาง ตายแล้วจึงไปเป็นนางพญานาค ด้วยบุญกรรม ทั้งที่นับถือทั้ง ผี แล้วก็นับถือทั้ง พระ แล้วก็นับถือทั้งนาคด้วย ผสมกลมกลืนกันไป
โอ้
ผีก็เอาพระก็เอา แล้วก็บูชาพญานาค แต่ผูกพันกับนาคมาก แต่บุญที่บูชาพระก็ได้เป็นใหญ่ตรงนั้น
ครับ
ปกครองนาค ทั้งหลาย
ครับ
แต่ไม่เคยไปฉุด หรือสั่งให้บริวารไปฉุดใครเอามาใช้บริการส่วนตัว ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากบริวารไปฉุดผู้มีวิบากกรรมทางเจ้าชู้และปาณาติบาตมาทั้งสิ้นจ้ะ
โอ้
ใต้น้ำโขงเป็นเมืองพญานาคที่เป็นกลุ่มๆหลายกลุ่มมาก บางกลุ่มก็เป็นพญานาค ปกครองเป็นชาย เป็นนาค บางกลุ่มก็มีนางพญานาคปกครองเช่นกลุ่มของเจ้าแม่สองนางอย่างนี้เป็นต้นจ้ะ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.